ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงศักดิ์พินทุสรศรีพร้อมนายวิสาทพจน์ประสาทผู้เสียหายยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยตรวจสอบการทำงานของพนักงานสอบสวนในคดียักยอกทรัพย์ว่าทำไมถึงไม่คืบหน้าล่าช้ามากและขอให้ตรวจสอบเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในครั้งนี้ให้ถึงที่สุด ในคดีนี้มีผู้ต้องหาเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีรวมสามคนร่วมกันยักยอกรถยนต์โดยรับจำนำรถทั้งสองคันและต่อมาได้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเจ้าของรถและหมายเลขทะเบียนประมูลไปเป็นของภรรยามูลค่าความเสียหายประมาณสิบล้านบาทโดยมีพันตำรวจเอกรุ่งชาติรุ่งทองรองผู้บังคับการกองแผนงานกิจการพิเศษเป็นตัวแทนรับเรื่อง นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมคณะลงพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีดูสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาปริมาณน้ำใช้การสี่เขื่อนหลักในลุ่มน้ำเจ้าพระยาการคาดการณ์ฝนที่จะต้องเฝ้าระวังในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้โดยนายวราวุฒิกล่าวว่าเป็นห่วงสถานการณ์น้ำจึงได้เดินทางมาดูที่เขื่อนเจ้าพระยาพบว่าปีหกเจ็ดสถานการณ์ภาพรวมน่าจะอยู่ในพื้นที่ที่ควบคุมได้อาจจะมีน้ำท่วมเล็กน้อยแต่ไม่ถึงปีห้าสี่อย่างแน่นอนฝากกรมชลประทานบริหารจัดการน้ำทั้งเหนือเขื่อนและท้ายเขื่อนให้มีการกระจายน้ำและการหน่วงน้ำเพื่อให้เกษตรกรสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรได้และทำให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนน้อยที่สุด ตม.จังหวัดมุกดาหารรวบผู้ต้องหาสามหมายจับเครือข่ายคดีฟอกเงินและยาเสพติดหนีกบดานฝั่งสปป.ลาวโดยเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้รับแจ้งประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กมลไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ติดตามจับกุมผู้ต้องหาซึ่งหลบหนีไปอยู่สปป.ลาวเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมประสานสถานกงสุลไทยประจำแขวงสะหวันนะเขตและเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวเฝ้าติดตามจับกุมตัวตลอดเรื่อยมาเมื่อสามารถจับกุมได้เบื้องต้นยอมรับว่าเป็นบุคคลคนเดียวกันตามหมายจับที่เจ้าหน้าที่ได้แสดงต่อหน้าในขณะนั้นจริงแต่ไม่เคยถูกจับกุมตามหมายจับอื่นเจ้าหน้าที่จึงทำการบันทึกจับกุมและควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป จังหวัดนครนายกจัดพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาชีวิตนอนโลงศพฝึกตายก่อนตายจริงฝึกสติให้คิดได้ว่าทุกคนหนีไม่พ้นความตายมีโลงศพตั้งอยู่จำนวนห้าโลงมีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียและคนไทยให้ความสนใจในพิธีกรรมการนอนโลงศพซึ่งไม่ใช่เพียงแค่สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเท่านั้นแต่ต้องการสื่อให้ทุกคนรู้ว่าที่สุดแล้วทุกคนก็ต้องตายโดยมีพระสงฆ์สวดบังสุกุลตายให้ผู้ที่นอนอยู่ในโลงและสวดบังสุกุลเป็นให้พร้อมให้ศีลให้พรเพื่อให้สิ่งชั่วร้ายและสิ่งไม่ดีทั้งหลายทั้งปวงออกจากตัวไป สมาคมมัคคุเทศก์อาชีพแห่งประเทศไทยพร้อมสมาชิกกว่า ห้าสิบ คน เข้ายื่นหนังสือถึงประธานคณะกรรมการธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ขอให้พิจารณามาตรการควบคุมชาวต่างชาติในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว หลังจากพบว่ามีผู้ประกอบการชาวต่างชาติลักลอบเข้ามาทำธุรกิจนำเที่ยวผิดกฎหมาย รวมถึงชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาประกอบอาชีพมัคคุเทศก์ ซึ่งเป็นอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยเท่านั้น อยากให้ตำรวจท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะกรมการท่องเที่ยว กระทรวงท่องเที่ยว เพิ่มความเข้มงวดกวดขันปราบปรามกลุ่มคนต่างชาติเหล่านี้ให้หมดไป เนื่องจากส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังขอให้พิจารณาเลื่อนการบังคับใช้ระบบใบสั่งงานมัคคุเทศก์ออนไลน์ ที่จะเริ่มบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ และยกเลิกการออกใบสั่งงานมัคคุเทศก์แบบกระดาษโดยสิ้นเชิง รวมถึงพิจารณาจัดตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาแก้ไขระเบียบเรื่องหลักการและวิธีการ จัดให้มีการส่งใบสั่งงานมัคคุเทศก์ เนื่องจากใบสั่งงานมัคคุเทศก์ไม่สามารถป้องกันไกด์เถื่อนต่างชาติได้จริง อีกทั้งเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของมัคคุเทศก์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทำให้ต้องได้รับโทษทางอาญาเป็นจำนวนมากด้วย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเสิร์ฟความสุขแบบ non-stop จัดเต็มความสนุกสนานกับงาน Over the Horizon เทศกาลดนตรีกับความสนุกตรงเส้นขอบฟ้า ณ ชายหาดพัทยากลาง โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมา ดร.เพ็ญพิสุทธิ์ จินตโสภณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กล่าวว่า กระทรวงเร่งเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว พร้อมนำเสนอเสน่ห์ไทย ซอฟต์พาวเวอร์ ในมิติต่างๆ ผ่านการจัดอีเวนต์ ทั้งในพื้นที่เมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวทั่วประเทศ จึงนับเป็นโอกาสอันดีที่ททท.จัดเทศกาลดนตรีกับความสนุกตรงเส้นขอบฟ้าขึ้นในครั้งนี้ โดยมีการนำเสนอเสน่ห์ไทยผ่านการท่องเที่ยวด้านเทศกาลดนตรี ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีความชื่นชอบดนตรี และการดูคอนเสิร์ต ให้เกิดแรงบันดาลใจในการออกเดินทางท่องเที่ยว พร้อมปักหมุด location เมืองพัทยา แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ รวมทั้งเป็นที่รู้จักในฐานะจุดหมายปลายทางแห่งเฟสติวัลระดับประเทศ สำนักงานเขตพระนครพร้อมผู้ประกอบการและเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงาน จัดกิจกรรม Big Cleaning Day ซอยโรงโม่ ท่าเรือท่าเตียน เพื่อพัฒนาทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น รวมทั้งคืนพื้นที่ให้กับประชาชนในการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ที่ประกอบไปด้วย ชุมชนท่าเตียน ผู้ค้าผู้ประกอบการในพื้นที่ สถานีตำรวจนครบาลพระราชวัง สำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ กิจกรรมก็ประกอบไปด้วยการเก็บขยะ กวาดทำความสะอาด ล้างทางเท้าและปรับภูมิทัศน์ ซอยโรงโม่ทั้งสองฝั่ง
ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ